เริ่มต้นออนไลน์ก็คือการที่เราเริ่มต้นจากที่ไม่รู้อะไรเลยศูนย์ว่างเปล่า และต้องการเรียนรู้ว่าออนไลน์แต่ละอย่างทำยังไงโซเชียลมีเดียแต่ละอย่างแต่ละแบบเชื่อมต่อกันแบบไหน และถ้าใครที่รู้แล้วว่า Facebook IG Line Line OA Google YouTube แต่ปะติดปะต่อกันไม่ได้ เรียบเรียงกันไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเชื่อมกันตรงไหน และใช้ยังไงให้เกิดประโยชน์มากที่สุดกับสินค้าและบริการของคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โค้ชนารีตั้งคอร์สสอนสำหรับเริ่มต้นมือใหม่ออนไลน์เนี่ย คือสร้างมาเพื่อกลุ่มคนที่ไม่มีความรู้เลย กับกลุ่มคนที่ทำแล้วแต่ไม่รู้ว่าเชื่อมโยงยังไง ให้มันเกิดคุณค่าและสามารถทำการตลาดให้กับธุรกิจของคุณได้จริงๆ เพราะบางอย่างคุณมีแล้ว Facebook คุณมีแล้วเพจก็มีแล้วอ้าวแล้วมันทำการตลาดยังไงล่ะ คุณจะทำการตลาดยังไงให้มันตรงกับสินค้าและบริการของคุณล่ะ ธุรกิจของคุณมาในแนวของสินค้าที่ขายเฉพาะทาง และคุณมาทำเพจอย่างเดียวเงี้ยมันก็ไม่ถูกทางแล้ว แต่ถ้าคุณมีสินค้าที่หลากหลาย และต้องการวางใน Marketplace ต่างๆเนี่ยคุณต้องทำการตลาดยังไง ถ้าคุณเป็นเหมือน trading ซื้อมาขายไปหรือเป็นตัวแทน และคุณจะต้องขายผ่านช่องทางไหน คือทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้แค่ว่าเริ่มต้นออนไลน์แล้วคุณจะทำได้นะ คุณต้องรู้แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันมีดีเรื่องอะไร และมันสามารถช่วยอะไรเราได้บ้าง นี่แหละค่ะ สิ่งที่โค้ชนารีอยากจะบอกว่าการเริ่มต้นออนไลน์เนี่ยคือมันเป็นจุดเริ่มต้นของความเข้าใจ ถ้าคุณไม่เข้าใจว่าแพลตฟอร์มแต่ละอย่างใช้ให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจสินค้าของคุณยังไง บริการของคุณยังไง คุณทำออนไลน์ทุกประเภท มันก็ไม่เกิดคุณค่า และก็ไม่เกิดประโยชน์ และก็ไม่สร้างมูลค่า และก็ไม่สามารถหารายได้ให้คุณได้จริงๆ คุณก็จะเท่าเดิม งมไปค่ะ คำว่าเริ่มต้นมันเป็นจุดเริ่มต้นก็จริง แต่ถ้าคุณ จุดเริ่มต้นของคุณยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นแล้วทำยังไงต่อ มันก็ไม่สามารถ expert ได้ มันก็ไม่สามารถ เพิ่มพูนได้ มันก็ไม่สามารถเติบโตได้ จุดเริ่มต้นมันคือจุดแรกที่คุณต้องเข้าใจ และมันจะเป็นจุดต่อไปที่สามารถทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้ อย่ามองข้ามคำว่าเริ่มต้น เพราะทุกอย่างต้องเริ่มต้น ถ้าคุณเริ่มต้นดีทุกอย่างก็ดีเสมอค่ะ โค้ชนารีปั้นนักขายติดปีกนะคะ สวัสดีค่ะ